สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ จะมาแนะนำสมุนไพรนะครับที่ช่วยรักษาอาการนะครับมดลูกหย่อนนะครับ แล้วก็อาการอื่นๆ อย่างเช่นตกขาวริดสีดวงไส้เลื่อนกระบังลมหย่อนมดลูกไม่กระชับมดลูกไม่เข้าอู่น้ำเหลืองเสียความดันสูงนะครับ แล้วก็ช่วยปรับสภาพมดลูก แล้วก็ช่วย ทำให้ต้านอนุมูลอิสระได้ แล้วก็ช่วยให้ มดลูกเข้าอู่ แล้วก็กระชับมดลูกนะครับสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ เรามีเอกสารวิธีต้มแล้วก็วิธีทานให้ด้วยนะครับหนึ่งชุดนะครับทานได้ สี่สิบห้า วันนะครับสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับสวัสดีครับ